ยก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 แต่ยอดิก็ปิดทำไม เออ นี่ยกยอ นี่โอ้ ได้ปลาคอใหญ่ครับมาปลาคอโอ้ได้ปลาคอครับเนี่ยคอน้อยครับโอ้ยหมานแท้โอ้ยนี่ หลุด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 
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับสนธยาพาเพลินวันนี้จะพามาดูน้ำท่วมครับมาดูบรรยากาศครับตามมาเลยนะครับ
มาดูน้ำครับตอนนี้น้ำมาถึงท่าขอนแดงแล้วเจอแล้วครับกำลังจะไปยกยอครับเนี่ยโอ้ย ตรงนี้ไม่ถูกครับจะย้ายที่ครับ ยกยอครับยกอีกแล้วครับฝั่งนู้นก็อายาครับอยู่ฝั่งนู้นตอนนี้น้ำเริ่มมาอีกหน่อยหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศหน้าฝายครับ อายาครับได้ปลาเปล่าเนี่ย เฮ้ยโอ้ยมีปลาขาว มีน้ำครับ มันย่ออยู่นู่นครับ มาดูเรือหลวงครับเนี่ย มาจอดเตรียม ช่วยเหลือผู้ประสบภัย นี่ครับมาดูบรรยากาศตอนนี้ครับ หลังจากฝน หยุดตกครับ บรรยากาศสวยๆครับ ดูน้ำครับตอนนี้ เต็มไปหมดแล้ว ท่าขอนแดง สวัสดีมวลน้ำครับฝายห้วยโคงช้างครับท่าขอนแดงครับ ดูครับตอนนี้ น้ำได้ไหล <laughs> โอ้แม่ออนอยู่ฝั่งโน้นครับ นี่ พากันยกยออย่างสนุกสนานครับ นี่คือบรรยากาศ วิถีบ้านๆ ถ้าใครได้กลับมาอยู่บ้านนอกครับจะเจอบรรยากาศแบบนี้ครับ นี่ครับ ปลาครับ นี่ มีปลาอะไรเนี่ยปลาหลดอ่ะ
เออปลาจนตาย
ปลาตนตาย โอ้นี่
ได้ปลาหลุด
นี่
ปลาน้อย แม้มันมาก็ได้ค่ะเพื่อเนาะ
เออ นี่ โอ้ ฝากกล้องก่อน นี่ครับลองยกดูครับ โอ
แต่ครั้บถ้ามันตักไง้
โอ นี่ครับปลาอิดปลาอิด
ปลาอิด
ปลาอิด
ตักบ่ตัก
เอ
ตักดิ
อ
เออตักไป
นี่ปลาอิดครับเนี่ยครับ
เอาตักลง
เนี่ย เอา ปลาแม่ออนครับเนี่ย
ไม่ได้
เอา รูอยู่ไหนเนี่ย นี่ครับ
ไม่ได้หรอก
เมื่อวานนะ ดูครับ ตอนนี้ ดูเราเดินผ่านน้ำ ของห้วยของช้างครับ นี่ครับ นี่ครับย้อนแสงหน่อยหนึ่ง ดูบรรยากาศน้ำ มีปลากระโดดด้วยครับเนี่ย แต่ยังไข่นี่ไม่ได้ครับ มาดูไทยเซียนครับ เดี๋ยวจะเปิดฤดูการนวดข้าวแล้ว <laughs> สงสัยเจ้าแรกแล้วเนี่ยเจ้าแรกกำลังจะสุกแล้วครับ เตรียมเครื่องไว้ครับ มาดูแม่ใจครับ นี่ยก ฝั่งนี้ แม่ลงก็กำลังหาสถานที่แล้ว <laughs> มีฝั่งนู้นด้วยครับนั่นน่ะอ๋อ
ไหวหน้ามาสิ
อันนู้นฝั่งนู้นตัวหามครับตัวหามขอเสียงหน่อย อ้าวนี่มาลางยกแล้วครับ
ไหวหน้ามาแม่นางเอก
<laughs> เว้ยไม่ได้สักตัวเลยวันนี้
นางเอกไม่มีปลาเลย
<laughs> อยู่ตรงกระท่อมตุหามเนี่ย นี่ครับ
เดินเดินเดินเด้งเดินเด้งเดินเด้ง
อันนี้รู้สึกว่าจะยอป้ายแดงด้วยครับสียังใหม่อยู่เลยอ่ะ
ยอป้ายสอง
<laughs> ปลา ใส่ดางติดแต่ปลาหมอ ได้กิโลหนึ่งเหมือนกันวันนั้นนะ โอ้นี่ครับ โอ้อาจารย์บูครับ โอ้ย
ยิงนานเด้อ
ไอ้แต่ปลาซิวปลาซิวมาดูครับวันนี้ยกยอครับน้ำมา
เอามือเปล่าๆบังดูมันเกาะดังแล้วมันต่อไม้ต่อเดียวเนาะ
<laughs> นู่นนะยอป้ายแดงครับ
จุ่มลงไป
อาจีมาไทยเหรอฮะ
ยอป้ายแดงอะยกหน่อยยอป้ายแดงอ่ะแล้วครับตอนนี้ <laughs>
ฮะไอ้อ่อนจิ
ยกอีกแล้วครับตอนนี้ นี่โอ้ไม่ได้สักตัวครับ <laughs> ดูยอป้ายแดงครับดูปลาก่อนมันได้ขนาดไหน โอ้ โอ้ นี่ครับ ได้10 กว่าตัวแล้วครับ
เดี๋ยวตั้ง10 กว่าตัวเนาะ
นี่
ยกทีไรก็บ่มีป้า
ยอป้ายแดง ยอป้ายแดง ดูแม่ออนครับ
ไป
อันนี้ยกตั้งแต่เช้าแล้วครับ
ยกแต่เช้าไปบ้านหลายรอบแล้ว
โอ้เอาปลาไปเก็บหลายรอบแล้ว
กลับบ้านหลายรอบแล้ว
<laughs> ดูปลาก่อนครับ
มีแต่ปู
โอ้ยนี่ครับ นี่
เจอกับตาเจนทีละ
ไม่เจอนี่ครับ
ฮะเจอบ่
มาเจอครับ
โอ้ย เอาปูดีกว่า
นี่โอ้ได้ปลาขมอครับโอ้ปลาขาว
ตัวจำนี่บ่
ใจวันนี้ มาดูคุณยายฝั่งนี้ครับ ได้ลายบ่
ได้อยู่หมกนึงนี่น่ะ
หมกหนึ่งครับ นี่ครับหาอยู่หากินครับ <laughs> โอ้ได้ตั้งถังหนึ่ง นี่ปลาซิวครับมีปลาตัวใหญ่ด้วย นี่ ดูตัวหำครับ <laughs> อันนี้พระเอกคลิปแรกๆของผมครับเนี่ย ลงไปแล้วครับนี่มา ยกแม่งตรงน้ำไหลนี่แหละ <laughs> วื้อ
ไม่มี
<laughs> ไม่ได้ครับ โอ้
ไอช่อนไอช่อน
ปลาคอใหญ่แล้วปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่โอ้โห ปลาคอใหญ่
หนูไม่ถูกเลย
ดูปลาก่อนครับ
มันไม่ถูก
โอ้นี่ครับ
ปลาน้อยปลาน้อย
มีปลาน้อย ยกแล้ว
ถูกแล้วสงสัยไม่ถูก ไม่มี
โอ้ยมาแล้วนะปลาขาวปลาขาว
โอ้หมานเนาะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
จ้ะ
โชว์หน่อยอ๋อ
นี่เห็นแต่หางเดี๋ยวมัน
โอ้เห็นแต่หาง <laughs> ตอนนี้ครับมาดูแม่ลูกอ่อนครับ <laughs> ยกยอ
โอ้
เอายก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 แต่ยอดิก็ปิดทำไม
ก็บอกมดใส่
นี่ยกยอ
ให้เอามดใส่ให้ก่อน
นี่โอ้ ด้วยปลาคอใหญ่ครับมาปลาคอ
โชว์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 ว้าย
โอ้ได้ปลาคอครับเนี่ยคอน้อยครับโอ้ยหมานแท้โอ้ยนี่ หลุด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 
ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ